มันมาจากรังปวกอีหลี
มันมาจากอยู่ดินใดอย่าเถียงอย่าเถียงอยู่ดินอยู่ดิน
มันมาจากรังปวก
มันอยู่ดินมันอยู่ดิน
เอาสันเฮ็ดเอาโลด
มาเบิ่งพี่น้องพี่น้องเบิ่งโอ้ยเบิ่งเห็ดปวกเบิ่งปาดเบิ่งพุ่นน่ะ
อื้อหือ
ป๊
หอม
สุดยอดบ่
าด
เห็ดปวก
สิอ้วน
อื้อหือ
อย่าเฮ็ดแรงหลายมันสิมุน
พุ่นน่ะ ปาดเบิ่ง
เก็บมาจากสวนซื้อใหม่ติเนี่ย
ซื้อนำเขา
แสดงว่า
เอาได้เอาเด้อครับน้องครับ
วิธีการเฮ็ดจั่งใดเนี่ยครับ
ทางไหนวิธีการ
เราต้องเอาขี้ดินออกจากราก
อ๋อ
แม่นบ่
มันก่อน
ตัดรากอยู่บ่
ไม่ขูดขูดออกจากรากมัน
โอ้ยคือกันวะ
อืม
ขูดออกไปเลย
เห็ดปวกน่าจะเป็นชุดสุดท้ายแล้วครับวันนี้
ขายาวแม่นบ่
อืม
ก็จะอ้วนรั่วแบบนี
ร้อยหนึ่งเอาคือตัดขาออกบัดนี้
้ มันมีแค่นั้น
เอาบ่เอานี่นี่นะ
อืม กรรมวิธีเนาะเพื่อสิได้กินเนาะ
อืมอันเนี้ยมัน นี่คือปวกนี่รูปวกนี่
ปกปกตินี่มันมันเบิดแล้วเนาะ
หมดแล้ว
เนาะมาใส่บ่นี่
มันเข้าหน้าหนาวไปเลย มันลงลงมา
อืม มาใส่บ่ปกตินี่หลงหลงมาวะ
ลงสุดท้าย
ร้อยหนึ่งมาขายถือกระโด
ป๊าด
ถือกระโดดบักหลายหนึ่ง
เห็ดปวกนี่
เดี๋ยว
มันมาจากปวกอีหลีแม่นบ่
ใช
แม่น่
อ๋
อืม
เอ้าอีหลีบ่
อ
ปวกมันไปไข่ไว้
ใช่มาจากโพนปวก
ปวกมันไปไข่ไว้
เอ้าเวอร์เว้าไป
จริง นี่คือเนี่ยขึ้นมาจากปวกเนี่ย มันออกมา อุ้ยนั่น
ไหน
แต่ก็ตัวเข้าไปเนาะ
เอาอีหลีดิไอ
บ่แม่นมันจะปวกอยู่ไสนี่
มาจากรังปวก
บ่แม่นเป็นเห็ดชนิดหนึ่งในบ้านเฮาเอิ้นว่าเห็ดโคนเห็ดปวกนี่เจ้าเถียงอ้ายติล่ะว่า
เสียง
เอ้า
มันก็มาจากเห็ดปวกพี่ไปเบิ่งหรือยัง มันมาจากโพนปวกขุดเบิ่งแล้วเขาขุดเบิ่งแล้วเขาวินิจฉัยวินิจฉัยเบิ่งแล้ว
เอาบ้าถ้าบ่
อ๋ออีหลี
เอ้า
มันอยู่นำคันแดนมันอยู่ดินเห็ดโคน
เอ้า
มันอยู่ในโพนปวก
แสดงว่าถ้าเอาเห็ดปวกมาจากปวก แล้วเห็ดเหลืองๆบ้านผมเอิ้นเห็ดหำพระมันสิหวานจากอันนั้นว่าซั้น
เออเออไหนถามไหนมันเบิ่ง
บ้ามันก็อยู่ในดินไปทำ
เห็ดนางฟ้าจั่งซี้แหม
อันนั้นมันมาจากเชื้อเขา
เห็ดฟาง เออ เห็ดฟางยังออกจากฟางเนาะ เห็ดฟางก็ยังออกจากฟาง
อืมเห็ดฟางก็ออกจากกองฟาง
เออ มันมันมี
เออใช่อันนี้เห็ดปวกนี่คือเห็ดชนิดหนึ่ง
มันออกมาจากโพนปวก
มันมีเห็ดหยังอีกบัดนี้
มันมาเถียงน้องอยู่นี่
เจ้าไปได้อยู่ไสมาได้เดี๋ยวนี้ใด
เอามันโพนออกมาจากโพนปวกอีหลีเดีไอ
โอ้ เกิดมาก็จะเห็นเจ้านี่แล้วว่า
อีหลีมันออกมาจากโพนปวก
มันออกโอ้ยมันอยู่คันแดนมันอยู่ดินแหม
ก็อยู่ดินข้างล่างนั้นเป็นปวกเป็นรังปวก
เห็ดเพิง
เห็ดโคนเห็ดดินเฮาธรรมดานี่มันสิมาเอาอยู่จากปวกมันจะใส่
มันมาจากรังปวกอี
มันมาจากอยู่ดินใดอย่าเถียงอย่าเถียงอยู่ดินอยู่ดิน
มันมาจากรังปวก
มันอยู่ดินมันอยู่ดิน
เอาสันเห็ดเอาโหลด
มันไปแล้วบาดเออเถียงบ่สู้ไปแล้วบาดนี้